Make the game-changing, incredibly powerful, impossibly thin, all new iPad.
นี่ก็จะเป็นถนนทางหลวงชนบทสนสี่ศูนย์ หกแปด ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าองค์ปู่ อันนี้ก็จะเป็น นะครับศาลา บัวชมพูนะครับเพชรชมพูบอยชมพู อันนี้ก็จะเป็น องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ตอนนี้ฟ้าฝนก็ มืดครึ้มนะครับ คล้ายฝนจะตกนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ตก อากาศดีนะครับ วิ่งมาก็อากาศ เย็นสบายดี นี่ อันนี้ก็จะเป็น นะครับ ศาลาทรงไทย ที่ ประดิษฐานของ องค์ปู่จำลองและก็ พระพุทธรูปนะครับ ปางปราบมารนะครับอันนี้ปางปราบมาร นะครับต้นไม้ใบหญ้าก็สดชื่นนะครับเขียว ชุ่มฉ่ำนะครับ เพราะว่าเนื่องจากฝนตก ติดต่อกัน มาหลายวันเว้นวันตก นะครับ เพราะว่าย่างเข้านะอันนี้ก็จะเป็นศาลาธิดาเศรษฐี นี่ครับหลังที่หนึ่งหลังที่สอง หลังที่สามนะครับ นี่ก็จะเป็น หลังที่สี่นะครับนี่ก็เป็นศาลา ธิดาเศรษฐีอันนี้ก็จะเป็นโดมนะครับโดม เป็นโดม นะครับสำหรับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ดอกไม้ธูปเทียน นี่ก็จะเป็นห้องน้ำห้องส้วมนะครับห้องน้ำห้องส้วม ห้องน้ำห้องส้วม นะครับห้องน้ำห้องส้วม ที่เห็นมองเห็นก็จะเป็นร้าน ค้านะครับก็จะมีร้าน อ่า ก็ร้านพีที่สกินนะครับ ร้านต่อมาก็จะเป็นร้าน น้ำแข็งใสเส้นแล้วก็ ร้านป้าคำใสนะครับ ร้านป้าคำใสร้านปู่ ที่มองเห็นก็จะเป็น สีเหลืองๆนะครับ ตะแคงข้างนี่ก็จะเป็นร้านป้าคำใสนะครับร้านป้าคำใส อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก นี่อันนี้ก็ ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โซนนะครับ บ้านพักหรือว่าบ้านยูทูบเบอร์นะครับ ของเรานะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นโซน นี่นะครับบ้าน ยูทูบเบอร์ของเรานะครับก็จะด้านหน้าก็จะเป็นลานจอดรถ นะครับจอดรถไว้ ถนนตรงข้าม หน้าบ้านใครหน้าบ้านมันนะครับ ที่เห็นนี่ก็เป็นบ้าน นะครับยูทูบเบอร์ของเรานะครับ ตอนเช้าๆนะครับ หลังจากช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับวิ่งกลับมา ก็จะมากายบริหาร นะครับ เราก็เดินมาที่บ้านนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็น บ้านของเรานะครับบ้าน ยูทูบเบอร์นะครับ สาย ลุงช่าง ป้า สวนผักนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับขอบคุณสวัสดีครับ